สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ และวันนี้เนี่ยผมจะมาลองเซตด่านสิแบบพวกสายดักตบสตรีมเมอร์สิ่งที่เราเอาไปนะครับนี่ครับเซตด่านครับด่านที่อัตราการตายของเซอร์สูงที่สุดในเกม นั่นก็คือด่านจดหมายถึงแมรี่นั่นเองนะครับด่านนี้จะเป็นด่านของเจ้าน้องหัวกรวยนะครับผมและเซตนี้ครับผมเซตออร่านั่นเองนะครับคือ The Nurse เนี่ยมันจะชอบเอาเซตนี้มา คือผมจะบอกว่าวันเนี่ยผมจะมาเล่นเซต perk อ่านออร่านะครับซึ่งเซตที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นเซตของพวกนักดักตบสตรีมเมอร์เออก็จะเป็น The Nurse เอาด่านมา แล้วก็เอาเซต perk นี่มาแบบอ่านออร่ากันตึงๆไปเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า The Xenomorph เนี่ยถ้าเกิดมันเอาเซตอ่านออร่าของ Nurse ไปเนี่ยมันจะตึงเหมือนกับ Nurse หรือเปล่านะครับผมสำหรับ perk อันแรกก็คือถ้าเกิดเรากระทืบเครื่องนะครับเราจะเห็นออร่าคนที่เนียนอยู่ใกล้ๆเครื่อง ยี่สิบสี่ เมตรนะห้าวินาที อันที่สองก็คือเวลาที่เราไปเปิดตู้นะครับคนที่อยู่ในระยะหัวใจนะครับจะกรีดร้องออกมาแล้วก็ติดสถานะตาบอดนะฮะอีก สามสิบ วินะครับติดสถานะตาบอดก็คืออะไรเขาจะมองไม่เห็นออร่าต่างๆนะครับออร่าเพื่อนที่อยู่บนเสาออร่าเพื่อนที่นอนอยู่ที่พื้นออร่าเครื่องปั่นไฟออร่าแผ่นไม้ถ้าเกิดเขาเอา perk อ่านออร่าแผ่นไม้มาเขาก็จะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็บาร์บีคิวนะครับเวลาที่เราแขวนเซอร์เสร็จเนี่ยคนที่อยู่ไกลจากเสาออกไป สี่สิบ เมตร เราจะเห็นเป็นเวลา ห้า วินาทีเนาะแล้วก็อันสุดท้ายครับ perk ของเจ้า The Dress นะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราเปิดตู้ปุ๊บคนที่อยู่ในใกล้ๆตู้นะครับทั่ว map เลยทั้ง map เลยใครที่อยู่ใกล้ๆตู้เราจะเห็นออร่าเขานะครับเป็นเวลา ห้า วินาทีนั่นเองนะครับสำหรับ add-on เนี่ยผมจะเอาทนไฟไปนะครับอันที่สองก็คือเวลาที่เราเอาหางจิ้มไปแล้วเขาจะติดสถานะเวอร์วะติดสถานะเวอร์วะเนี่ยทำให้เขาฮิวช้าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเซตนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแค่ perk เนี่ยก็ตึงแล้วอ่ะเป็น perk ที่ Nurse ชอบใช้กันนะครับแล้วก็เซตด่านมาดักตบผมเนี่ยใครที่มาดูผมเป็นประจำเนี่ยจะเห็นว่า Nurse มันชอบเอาด่านนี้มาแล้วก็เซตนี้เลยอ่านออร่าแล้วก็ฆ่าผมแล้วก็ act ไงโอเคทีนี้ผมจะไม่เล่น Nurse แต่ผมจะมาลองเล่นเจ้า Xenomorph ในเซต perk ของ Nurse จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยครับ let's go อ้าว ผมอุตส่าห์เซตด่านมาแต่มันด่านมันออกด่านของเขาไง ทีนี้ผมก็เสียระบบเลยไง ได้ ได้เดี๋ยวผมจัดให้เลย มา เรา mark หลุมไว้ก่อนนะแล้วเราก็ไปเลยครับผม เสียระบบเลย มีคนมาครับตรงนี้ผมขึ้นมาเลย และเจอแน่นอนแจ่มแจ้งแถลงไข จิ้มก่อนหนึ่งทีแบบไม่มี eco car มันไม่วนครับมันวิ่งฉีกไปอย่างนี้โดนผมแล้วจริงโดนผมแล้วไปไหนอะเพื่อน บอกให้เพื่อนหน่อยเปล่า ไม่บอกให้เพื่อนก็โดนดิ ไอหมอนี่ก็โดนดิไอดาวไว้เนี่ย อุ้ยผมนึกว่ามันจะโดดตู้อะเนี่ยมันเข้ามาตรงเนี้ย เผลอๆน่าจะมีคนอยู่ต่อ ผมก็แจกจ่ายความเจ็บปวดไปดี เจ็บปวดไปดี โอเค ผมขอพังตรงนี้ก่อนนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถพามันออกไปได้นะ อุ้มเลย ห้องวีเหมือนไม่ได้อยู่ตรงนี้ปะ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ตอนแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตแขวนก่อนเลย แล้วเราก็ดูนะครับว่าเซอร์อยู่ตรงไหนต่อ โอ้โห มันอยู่ตรงนู้นกันเยอะเลยว่ะสามตัวเลยนะ โอเค เราเปิดตู้ครับเปิดตู้เช็คปุ๊บ โอ้เห็นออร่าเยอะแล้วเราก็วิ่งมาเขาก็จะกรีดเพิ่ม กรีดหนึ่ง ทำไมคนนี้ไม่กรีดวะ แสดงว่าคนนี้เขาน่าจะมี perk อุ้มนกมั้งครับผมคิดว่า ไอ้ลุงบินอะ มันไม่ยอมกรีดครับผมไล่ซาลีน่าเลยแล้วกันนะครับไล่ทุกคนนะ ทิ่มหัวตึงๆ โดนทิ่มหัวแบบหัวพังหัวโยกไปเลยจ้า แล้วคนนี้เขารีบเขารีบด้วยนะเขารีบ move ด้วยนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาแขวนตรงนี้แล้วเราไปบ้านใต้ดินต่อนะครับผม ไปเลยบ้านใต้ดินใกล้ๆครับสถานีนี้ แล้วผมมาเลยครับผม ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาปั่นต่อแน่นอน โอเคเรากระทืบไว้ก่อนนะครับเรามี perk อยู่นะ โอเคเปิดยับยับแล้วเราแล้วเราเปิดตู้นิดนึงให้เขากรี๊ดครับผม นานเอาดีติดสถานะตาบอดไปดีหนุ่ม อยู่ตรงนี้สองเลยฮะ เสียงหายใจแรงมาก อุ้ยติดถังขยะ เธอ จิ้ม hitbox ไปดิ จิ้ม hitbox ไปดิ มันต้องมีคนวิ่งขึ้นมาจากหน้าบ้าน โอเคผมไล่นี่เลยครับผม โอเค ฉีกอ่าแต่ผมยังไม่ยืนนะบอกก่อนหนุ่ม ฉีกมาทางนี้พี่ยังไม่ยืน วิ่งออกเหรอ ข้างล่างมี สวย ตรงนี้เหมือนจะมี เข้าตู้อ่ะจะโดดตู้เหรอ เฮ้ยเอาจริง เอาดีเพื่อน <laughs> ผมก็เล่นเชิงกับมันไงผมก็ไปยึกใส่มันไง มันจะโดดตู้ไงมันเซตด่านมาไอ้โนม ใครเขาอยากให้มาโดดตรงโดดตู้กันวะเนี่ย ผมก็สาเซตด่านปฐมมิชวิตมาผมมาไม่ได้เล่นต้องมาเล่นด่านนี้มันได้เป็นดั่งใจ ที่ผมฝันใฝ่เอาไว้ไหมเธอ โอเคบ้านใต้ดินเสร็จครับ เดี๋ยวเราแขวนเสร็จแล้วเราดูออร่านิดนึงเนาะว่าเขาอยู่ตรงไหนกันบ้าง เปิดตู้ครับผม เปิดตู้เพื่อเช็ค โอเคอยู่ตรงนู้นสองคนครับแล้วก็ตรงนี้คนหนึ่ง น่าจะลุงบินมากคนเนี่ยมันไม่เอ้ไม่ใช่ลุงบินเลย แต่เมื่อกี้มันผมผมว่าผมเห็นนะออร่า โอเคขออนุญาตพังก่อนนะครับ เขาไปแล้วเหรอ มองไม่เห็นใครเลย เดี๋ยว มันอ้อมไปช่วยตั้งแต่เมื่อไหร่วะ น่าจะไปฮิวกันอยู่นะฮะ ผมมาดักตรงนี้ก่อนผมคิดว่าเขาน่าจะ ฮิวกันต่อ เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีพริส ใครวะเดาไว้ โดดตู้เปล่าเพื่อน มันจะโดดตู้อีกไหม หาไอ้หนุ่ม เอาดิ โอเคมันเล่นอย่างนี้ผมต้องพังตรงนี้ครับไม่งั้นผมจะไม่สามารถพามันออกไปได้ มันจะดิ้นหลุด ไอ้หมอนี่มันก็เหลี่ยมอะเนี่ยเล่นเป็นนะเนี่ยนี่พยายามจะคานเข้าด้วย เล่นเป็นมันพยายามแบบว่าเอ้ยมันล้มข้างข้างในดีกว่าเผื่อเวลาออกไปเนี่ยเพื่อนจะแบบโดดตู้ช่วยอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่โดนผมไปก่อนนะครับ อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยว่ะหนึ่งสองสามคน ขอเปิดตู้เช็คก่อนนะครับผม ดูออร่าอีกทีหนึ่ง เผื่อมีคนอยู่ใกล้มันจะได้ลองกรีดนะ ตรงนี้มีป้อมปืนจริงๆผมแทบจะไม่ต้องมุดเลยก็ได้นะ พยายามเคลียร์โซนตรงนี้ให้ได้ก่อน เฮ้ย ใครมันแอบช่วยวะน่ะไอ้ลุงบินอีกแล้วป่ะ มันไม่ร้องเพราะ perk ผมด้วยนะ มึงมานี่ดิ เนียนเก่งไอ้ลุงบินเนี่ยเนียนช่วยเก่ง เขาน่าจะมี perk อุ้มนกนะครับเพราะว่าเขาไม่ร้องอ่ะ เดี๋ยวตอนจบเกมเดี๋ยวผมต้องเช็ค perk เขาหน่อยละ คนนี้ โอเคมีคนกำลังมาครับผมเดินมาขอบ map แบบเพลินๆผมมองไม่เห็นเลยมั้ง ผมมองไม่เห็นเลยมั้ง เฮ้ย sprint ก็ว่าแล้วแม่ทำไมมันเดินจังเลย sprint burst ตึงๆปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดตู้เพื่อเฮ้ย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  มันมีคนจะมาแอบหลอยช่วยไง แอบหลอยช่วยบอยหนุ่ม ผมว่าสองคนนี้แม่งเพื่อนกันแน่เลยครับ ดูจากสไตล์การเล่นที่แบบว่า <laughs> ดูแบบที่มันจะคอย support กันได้ตลอดเวลา <laughs> ไอ้สองคนนี้แบบคือมันเจ็บนะแต่ว่ามันไม่ไปไหนอะคือมันจะอยู่แถวๆเนี้ยเพื่อแบบรอรอช่วยเพื่อนมันอะ แล้วผมก็แขวนแม่งอยู่แค่นี้แหละ อยากจะไปไหนก็แล้วแต่ตามใจเพื่อนตายแล้วหนึ่ง โอเคเปิดตู้ครับเพื่อให้เขาร้องกรี๊ดเหมือนเดิม อ่ะเรียบร้อย โอ้โหมีป้อมไฟมาตั้งเอาไว้ด้วย เกินเบอร์เกินเบอร์ เล่นใหญ่เกิน โอเค ตรงนี้มีเครื่องที่ถูกปั่นไว้นิดหน่อยเนาะ กระทืบดูก่อนครับ แล้วเราลองสอดส่องออร่ารอบๆตัว วิ่งไปบ้านเล็กเยอะเลยครับเยอะเลยฮะ มีป้อมไฟเปล่า ซ่าไม่ใช่โซดาเขาก็ซ่าอยู่ ไม่มีใครเปิดตู้อีกทีนึงเพื่อดูออร่าครับผม อยู่บ้านใหญ่คนหนึ่งครับแต่ลุงบินน่าจะไปหวันแล้วอะ ไอ้คนที่ไปบ้านใหญ่เนี่ยน่าจะเป็น ไอ้นิโคลัสเคสนะครับ ตรงนี้มีป้อมไฟอันหนึ่งไม่เป็นไรครับเรากำลังอยู่ในสถานะยืนอยู่ เรากำลังอุ้มอยู่ มันไม่ได้ทำให้เราวิ่งช้าลงเนาะก็ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นเหมือนจะมีคนนะครับ เราเดินเลย ก็มันปั่นระเบิดอะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่มึงปั่นต่อเหรอ เก่งมาก เก่งมากขอบใจเก่งมากเก่งมากเก่งมากขอบใจ นักปั่นตัวยง <laughs> นักปั่นไฟตัวยง โอ้โหยอมใจในการปั่นไฟเขาเลยขนาดผมมาใกล้ขนาดนี้แกยังแข็งอ่ะ โอ้โห บางทีผมก็หงึดอยู่ โอเคอยู่บ้านใหญ่ครับอีกคนหนึ่งไอ้นิโคลัส แล้วเขาอยู่ยาวเลยว่ะ อยู่ยาวอยู่ต่อไม่รอแล้วนะ น่าจะขึ้นไปแล้วนะฮะ เนี่ยเห็นไหมออร่ามันบอกว่ามันขึ้นไปแล้ว เดินยับยับ อุ้ยคือรู้นะว่ามันมีสปินแต่ว่าผมจะลองแบบใช้จังหวะแทงแบบเว่อร์ๆดูนะว่ามันมันจะโดนหรือเปล่า มันไม่มองหลังด้วยซ้ำนะเนี่ยคนเนี้ย เฮ้ย คนแบบเนี้ยมักจะเจอหลุมน้องๆ มักจะแบบวิ่งไปแล้วเจอหลุมแบบบังเอิญแบบโชคดีอะไรเงี้ย ไม่มี ไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางที่แกจะโชคดีแบบนั้นหรอกนะหนุ่ม คือ ฆาตกรตัวนี้มันเป็นตัวที่สามารถเล่นได้ทุกเซต perk จริงๆนะน้องๆส่วนตัวผมคิดว่ามันเล่นได้ทุกเซต perk จริงๆอ่ะแล้วยิ่งเซตนี้แบบคือผมยิ่งชอบเลยเซตออร่า ดูความเนียนของพี่แกดิ อันนี้คือเป็น phase แรกนะครับ <laughs> แล้วก็เป็น phase สุดท้ายด้วย phase แรกที่ได้เจอแล้วก็เป็น phase สุดท้ายที่เขาตาย เรียบร้อยครับ โอ้โห คือจริงๆอยากจะเซตด่านมากๆแต่มันเอาด่านมาสู้ผมไงเนี่ยเขากะจะมากระโดดตู้กันไง เดี๋ยวก็ต้องดูลุงบินหน่อยนะครับว่าเขาเอา perk อะไรมาทำไมเขาไม่ร้องเลยเวลาที่ผมเปิดตู้ เหมือนเขาจะอยู่ในระยะหัวใจตลอดด้วยนะ ลุงบินลุงบินบินนี่ไงลุงบินอ่า perk แก้ทางเขาเอา perk แก้ทางอุ้ยแก้ทางทั้งคู่เลยว่ะก็ว่าอยู่ทำไมสองคนนี้มันไม่ร้องเลยวะโอ้โหเอาว่ะ perk meta เพราะว่าคนที่เล่น Alien แล้วใส่ perk นี้มาค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้แล้วเขาเอา perk อุ้มนกมาแก้ทางทั้งสองคนเลยว่ะโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่แล้วเขาโดดตู้มาเขา combo กันไง โดดตู้มาด้วยกันแน่นอน เจ ซี ขอดูหน่อยคนประเทศไหนน่าจะคนไทยนะดูทรงแล้วเนี่ยผมว่าคนไทยนะเพราะว่าปกติเนี่ยเอาด่านนี้มาแล้วก็มาโดดตู้เนี่ยมีแต่ตี้นรกอะปาร์ตี้นรกที่ชอบเล่นกันนะสองคนนี้ก็เอามาผมว่าน่าจะคนไทยครับแต่ว่ามาคู่ไงโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่อยาก support มากๆก็มีปุ่ม Super Thanks Super Sticker Super ตีนไก่สามารถส่งได้นะครับสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ